สวัสดีค่ะ เป็กกี้ค่ะ
เรนโบว์ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็มาอยู่กันที่ร้าน DIY วันนี้เราสองคนจะมาสัมภาษณ์คนดูดีทั้งหมด 10 คนค่ะ ขอ 3 คำสำหรับร้าน DIY
ไปกันเลย
เย้
ขอสามคำแบบร้านนี้เลยค่ะ
ขอสามคำใช่ป่ะ love น่ารักอ่ะ ก็น่ารักด้วยอ่ะใช่ป่ะ
ชื่ออะไรคะ แก้วขอสามคำสำหรับร้านนี้หน่อย
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
ชื่อหนุ่มครับ
คำสำหรับร้านนี้หน่อยค่ะ
สามคำอูมามิ
อูมามิ
ชื่อลูกนัทค่ะ
พี่ลูกนัทวันนี้ขอสามคำสำหรับร้าน DIY หน่อย
ของร้านนี้แหละค่ะก็ อร่อยมาก
ครับจิมครับ
คิมค่ะ วันนี้ขอสามคำสำหรับร้าน DIY หน่อยค่ะ
มันโดนมากครับ
มันโดนมาก
โคตรฟินเลยครับ
ฟินฟินฟินที่ทำยังไงคะหน้าฟิน ไหนไหนอยากเห็นหน้าฟิน
เอาไม่ดู
หน้าฟิน
ชื่อใหญ่ค่ะ
เร็วค่ะ
น้อยค่ะ
ขอสามคำกับร้านนี้หน่อยค่ะ
ลมแรงเวอร์
ค่ะ
อ่อยพละ
อ่อยพันละ
มันแซ่บเวอร์
มันแซ่บเวอร์ขอท่าเลยค่ะ อันนี้น่าจะเด็ดท่านี้
Oh my God.